สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Talking Channel นะครับ การแข่งขันแบดมินตันรายการ โยเน็กซ์ซันไรซ์เวียดนามโอเพ่น 2022 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 2,850,000 บาท ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีนักกีฬาแบดมินตันไทยประเภทหญิงคู่ทำผลงานฝ่าด่านหินผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ไทย มูนาเบญญาภา และอันนานันทการเอี่ยมสะอาด ลงสนามพบกับฟาเบียนา ดาวีภูจิกุสุมา และอเมเลีย คาฮายาปลาติวีจากอินโดนีเซีย สำหรับแมตช์นี้ถือเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ เกมการแข่งขันเป็นทางด้านของคู่พี่น้องจากไทย มูนาและอันนา ช่วยกันเล่น ช่วยกันทำแต้มได้อย่างยอดเยี่ยม ตบเอาชนะอย่างสนุก 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-16 และ 27-25 ใช้เวลาแข่งขัน 53 นาที โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งคว้าแชมป์ในรายการเวิลด์ทัวร์จากอินเดียโอเพ่นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ถือว่าปีนี้ฟอร์มของมูนาและอันนายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับสองพี่น้องเอี่ยมสะอาด ให้ทำผลงานดีๆมาฝากแฟนๆกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ